เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปะทิวไปเดินสำรวจบริเวณแนวชายหาดทุ่งซางอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเมื่อคืนนี้เพื่อค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง เนื่องจากจังหวัดชุมพรเป็นพื้นที่เขตติดต่ออยู่ทางใต้ของจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปาง และยังเป็นทิศทางที่กระแสคลื่นลมซัดเข้าหาฝั่ง อาสากู้ภัยปะทิวไปพบกางเกงวอร์มแบบผ้าร่ม สีกรมท่าแถบสีแดง และหมวกคลุมทรงถังสีดำ มีผ้าปิดกันแดด ถูกคลื่นซัดมาติดชายฝั่งบริเวณหาดทุ่งซางแต่ไม่พบคน ก็ได้เก็บรวบรวมและส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ขณะที่เมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะ เรือประมงไปพบกับแพชูชีพหนึ่งลำ เสื้อชูชีพหนึ่งตัว และยังพบโดมเรดาร์ขนาดใหญ่น้ำหนักร่วมสิบตัน
หันหน้าไป ทางทิศตะวันออก
ซึ่งเป็นโดมเรดาร์ที่ติดตั้งอยู่บนยอดเสาเรือ
จะอยู่ ฝั่งซ้ายครับผมอยู่ตรงหัวเขื่อน
เรือหลวงสุโขทัย รวมถึงแพชูชีพที่ลอยกลางทะเลที่อำเภอละแม
กันตลิ่งชันครับ ประมาณนี้ครับ
และอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
แล้วก็เดี๋ยวมีชูชีพอีกหนึ่งตัวอยู่ที่เรือนครชัยเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ห่างจากฝั่งไปประมาณสิบกิโลเมตร เรือประมงลากแพชูชีพมาเก็บไว้บริเวณปากร่องน้ำ ส่วนโดมเรดาร์คาดว่าจะลากเข้าฝั่งได้ในช่วงเย็นค่ะ ขณะที่แพชูชีพที่พบเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าเป็นแพที่ส่งลงจากเฮลิคอปเตอร์ตั้งแต่คืนวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมา ถูกคลื่นซัดมาทางนี้ก็ได้นำไปเก็บไว้แล้วเช่นกันค่ะ